คุณหมอคะวันนี้พอดีไป X-Ray ที่โรงพยาบาลมา อยากให้คุณหมออธิบายฟิล์มให้หน่อยค่ะ ว่าผลเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับพี่น้อยหน่าก็อันนี้เป็น X-Ray ของพี่น้อยหน่านะครับ อันนี้เป็นชื่อพี่น้อยหน่าเนาะคุณพัชสินีนะครับ
ค่ะ
X-Ray เนี้ย X-Ray ครั้งแรกก่อนที่จะเข้ารับการรักษาด้วย ซี ที บี โปรแกรมของเรานะครับ คือที่เดือน สอง ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ X-Ray นี้เป็นเข่าสองข้าง อันนี้เป็นเข่าข้างขวา อันนี้เป็นเข่าข้างซ้ายนะครับ ปกติ X-Ray เนี่ยเราจะเห็นเฉพาะส่วนของกระดูกแข็ง
ค่ะ
อ่ะในส่วนของกระดูกอ่อนผิวข้อเราจะไม่เห็น เพราะฉะนั้น X-Ray จะเห็นเป็นยังไง เราจะเห็นเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้
ค่ะ
อ่ะในกรณีที่ผิวข้อเข่ายังดีอยู่เนี่ย เราจะเห็นช่องว่างของเข่าสองข้างที่มันหนาเท่าๆกันเนาะ แต่ในส่วนของข้างซ้าย อย่างที่พี่น้อยหนามีภาวะเข่าเสื่อมข้างซ้าย กระดูกอ่อนมันสึกไป มันเสียไป เพราะฉะนั้น X-Ray เราจะเห็นเป็นช่องว่างที่มันแคบลง มันตีบแคบลง
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นพื้นผิวของเข่าเนี่ยที่มันไม่เรียบเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็น X-Ray แรกก่อนที่มารักษา อันนี้เป็น X-Ray หลังจากเข้ารับการรักษากับเรานะครับ ก็คืออันนี้จากเดือน สอง มาเป็นเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ X-Ray ของเข่าข้างซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าไอตัวช่องว่างของข้อเข่าเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็พื้นผิวของข้อเข่ามันมันเรียบขึ้น
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าตรงนี้คือหมายความว่า กระดูกอ่อนน่าจะสร้างขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่
ช่วงนี้มันดูเรียบขึ้นจากตรงนี้ที่ที่ที่ข้างนี้ไม่เรียบใช่ไหมคะตอนแรก ตรงนี้มันเรียบขึ้นแล้วช่องมันจะกว้างขึ้น
แล้วตอนนี้อาการของพี่น้อยหน่านี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ เดินขึ้นบันไดก็ไม่ปวดแล้วค่ะ
อืม
จากที่เคยปวดก็ไม่ไม่ไม่ปวดแล้ว
ครับ